เพราะชีวิตมักจะเกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดได้เสมอนะครับ การบริหารเงินให้กระแสเงินสดเป็นบวกนั้นนะครับ พร้อมกับเก็บเงินฉุกเฉินไว้ใช้ยามจำเป็น จึงเป็นสิ่งที่ทุกคนนะครับ ก็ควรจะวางแผนไว้แต่เนิ่นๆ นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ การที่มีเงินฉุกเฉิน และสามารถนำมาใช้ได้ตามต้องการนั้นนะครับ ก็ควรจะเลือกและพิจารณากันเอง สินเชื่อทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์พร้อมบัตรกดเงิน จากเงินติดล้อก็เช่นเดียวกันนะครับ ไม่กดไม่ใช้ก็ไม่เสียดอก เรียกว่าเป็นตัวช่วยยามฉุกเฉินที่แท้จริงนะครับ ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่สวนกระแสเศรษฐกิจไม่น้อยนะครับ สินเชื่อทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ที่เงินติดล้อ เป็นสินเชื่อกู้ยืมเงินสำหรับบุคคลธรรมดานะครับ ที่ถือกรรมสิทธิ์รถมอเตอร์ไซค์ที่ปลอดภาระแล้ว ขอสินเชื่อโดยใช้สมุดคู่มือทะเบียนรถนะครับนำมาเป็นหลักประกัน ซึ่งผู้ขอสินเชื่อนะครับ ยังคงที่จะใช้งานรถมอเตอร์ไซค์ได้ตามปกตินะครับ ที่นี่นะครับ เขารับอายุรถถึง 13 ปีกันเลยนะครับ ไม่ว่าอาชีพไหนนะครับ ก็สมัครได้นะครับ ไม่ต้องโอนเล่ม ไม่ค้ำแถมมีบัตรให้ไว้กดเงินนะครับ เรียกว่าบัตรติดล้อ ใช้กดเงินได้นะครับ ยามฉุกเฉิน กดเงินได้ทันใจนะครับ ถ้าไม่กดก็ไม่ได้เสียดอกนะครับ สมัครขอสินเชื่อกันได้แล้วนะครับ ที่เงินติดล้อทุกสาขาใกล้บ้านนะครับ หรือจะสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะครับ ตามช่องทางเหล่านี้ ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ